สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคุยคุยคุยที่ด่านใน โดยผม พี่ต้น คนชอบตั้งคำถามแทนลูกคนกลางทุกบ้าน
แล้วก็ฉันเองจ้า น้องน้ำ ลูกสาวคนโตที่โดนคาดหวังให้เสียสละตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าปหนึ่ง <laughs> วันนี้หัวข้อนี่เจ็บจี๊ดแน่นอนค่ะ ทำไมพ่อแม่ห่วงลูกที่ไม่เอาไหน...มากกว่าลูกคนอื่น
วันนี้ขอพูดถึงครอบครัวหนึ่ง ขอไม่บอกนะว่าเป็นคนหมู่ไหน แต่ไม่ใช่คนหมู่แปดด่านในแน่นอน อ่ะ ผมถามตรงๆเลยนะ แล้วทำไมเราต้องโตมาแบบเข้าใจว่า ต้องรักพี่น้องให้เท่ากัน ทั้งที่พ่อแม่ยังรักไม่เท่ากันเลยล่ะ เออ คือโตมาพร้อมแนวคิดความยุติธรรมแบบเลือกข้างปะเนี่ย
ใช่ แล้วที่เจ็บสุดคือ พ่อแม่ห่วงแต่คนที่ไม่ดูแลตัวเองได้ ปล่อยให้คนที่รอดได้ไปตายเอาดาบหน้า คือกูรอดได้ไม่ใช่กูไม่เหนื่อยนะเธอ
โห แทงใจลูกคนกลางแบบผมมาก <laughs> คือผมโตมาแบบว่า พี่โตแล้วต้องอดทน น้องยังเล็กต้องดูแล ผ่านมาสิบปี น้องโตแล้วก็ยังต้องดูแลอยู่ดี
เธอว่าแล้วจะมีใครกล้าพูดไหมว่าบางที ลูกที่ไม่เอาไหนนั่นน่ะ เขาไม่ได้ไม่รู้ตัวนะว่าแม่ห่วง แต่เขาใช้ความห่วงนั่นเป็นทุน ให้ตัวเองไม่ต้องพยายาม เพราะรู้ว่าแม่จะช่วยตลอด
เฮ้ย นี่มันแทงใจอีกแล้วนะ เคสนี้มีเยอะมาก เผลอๆ เป็นพฤติกรรมถาวรด้วยนะ แบบมีปัญหาเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่ก็มา แม่เท่ากับแพทย์สนาม แบงค์ชาติ ยามรักษาการ
<laughs> แม่เท่ากับเทพเจ้าแห่งความห่วง แต่เดี๋ยวเราจะไม่โทษแม่ทั้งหมดนะ เพราะในมุมของแม่บางทีเขาก็แค่รักลูกเท่ากัน แต่ลูกมันต้องการไม่เท่ากัน เข้าใจป่ะ
เออ จริง มันมาจากสัญชาตญาณเลยนะ แบบลูกคนไหนดูจะล้มง่าย แม่ก็จะเอาผ้าห่มไปห่มให้ก่อน ส่วนลูกที่ลุกวิ่งไปแล้ว แม่ก็แบบ อ้าวลูกวิ่งได้ละ ไม่เป็นไร
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้พอแม่ห่วงลูกที่ไม่เอาไหนมากกว่า แล้วลูกคนที่เอาได้ล่ะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรอกหรอ ไม่ได้อยากให้แม่มองบ้างหรอ
ใช่ คนที่เก่งกว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการความรัก ความเอาใจใส่นะ บางทีคนพวกนี้แม่ลืมไปเลยว่ายังเป็นลูกเหมือนกัน
ฟังดูขำแต่เศร้านะ ลูกบางคนแม่ห่วงจนเหมือนจะตายตามถ้าแม่ไม่อยู่ เพราะอะไร เพราะไม่เคยได้หัดยืนด้วยตัวเองเลยไง
เหมือนแม่เลี้ยงไว้เหมือนปลาทองในตู้ แต่อีกคนปล่อยให้ไปหาปลาในแม่น้ำโขงเอง แล้วถามว่าลูกไม่โทรหาบ้างเลยเหรอ อ้าวแม่ ลูกติดสัญญาณป่าไงแม่
แม่คนนี้แม่หวงจริงๆ แต่พ่อก็ไม่แพ้กันนะ บางบ้านพ่อก็โอ๋ลูกที่พังสุดหนี้ท่วมหัว เอาเงินไปใช้หนี้ แต่กับอีกคนที่ทำงานเก็บเงินมาเอง พ่อบอก เออ ดีแล้วลูก พ่อไม่ห่วง ฟังดูเหมือน
ชม แต่คือปัดความรับผิดชอบใช่ไหมะเอาจริงๆ พ่อแม่ไม่ได้ไม่รักลูกคนที่เก่งนะ แต่เขาวางใจ แต่ความวางใจนี่แหละ ที่ทำให้ลูกบางคนรู้สึกว่าโดนละเลย
เพราะสุดท้ายลูกก็แค่อยากรู้ว่าตัวเองสำคัญกับพ่อแม่แค่ไหน ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง แล้วพอพ่อแม่หวงอยู่ข้างเดียวกับลูกคนที่ไม่ห่วงใครเลย มันก็เหมือนวิ่งไล่คนที่เดินหนีตลอดเวลา มันเหนื่อยไหมล่ะ
แล้วถามว่าลูกอีกคนล่ะ ต้องรักน้องให้เท่ากัน แต่ลูกทุกคนไม่เคยได้รับความห่วงเท่ากันเลย เอ๊ะ หรือเราจะต้องโตไปแบบเข้าใจแต่ไม่จำเป็นต้องยอมรับ
ฟังดูสิ้นหวังนะ แต่ก็จริง เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเท่ากันเป๊ะ แม้แต่ลูกยังรักพ่อแม่ไม่เท่ากันเลยอะใช่ไหม
ใช่ดิ บางคนรัก บางคนแค่เกรงใจ บางคนลืมวันเกิดพ่อแม่ แต่แม่ยังจำได้หมด แม้กระทั่งวันเกิดลูกที่หายไปพร้อมเงินค่าเทอม
อันนี้ขำแต่โคตรจริง สุดท้ายจะบอกว่า พ่อแม่ไม่ได้ผิดที่ห่วง แต่ลูกทุกคนก็มีหัวใจ พอแม่ให้ความห่วงแบบไม่สมดุล ลูกที่รอดได้ก็อาจจะเริ่มเย็นชาไปทีละนิด
แล้ววันที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วจริง ๆ ลูกที่ไม่เคยได้รับความรักที่เพียงพอ อาจจะไม่ร้องไห้ แต่ลูกที่ถูกห่วงตลอด อาจจะล้มไม่เป็นท่า แล้วใครจะช่วยใครล่ะทีนี้
ดังนั้นอย่าแค่ห่วง แต่ต้องสร้างด้วย สร้างให้เขารอดเมื่อไม่มีเรา ไม่ใช่แค่ประคองให้เขาเดิน แต่ไม่เคยสอนให้เขาวิ่ง
โอ้โห สวยครับคุณน้ำฟ้า ปิดตอนอย่างงดงาม
ขอบคุณค่ะคุณต้น ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าในรายการคุยคุยคุยที่ด่านใน ทุกอย่างเราคุย ขอแค่ไม่คุยตู้เย็นแม่ตอนตีสาม
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับ